คุณจำความรู้สึกนี้ได้ไหมครับ แดดบ่ายโมงที่ร้อนจนแสบผิว ถังพ่นยาหนัก ยี่สิบ กิโลที่กดทับอยู่บนไหล่ ขาที่ก้าวไม่ออกเพราะโคลนดูด และที่แย่ที่สุดคือกลิ่นสารเคมีที่ลอยฟุ้งเข้าจมูกเราเต็มๆ ผมเคยถามตัวเองว่าเราต้องทนเหนื่อยแบบนี้ไปจนแก่เลยเหรอ จนกระทั่งเจ้านี่บินเข้ามาในชีวิตผมครับ สวัสดีครับชาวเกษตรอินดี้ทุกคน วันนี้ผมไม่ได้พามารีวิวของเล่นเด็กนะครับ แต่นี่คือโดรนเกษตร เทคโนโลยีที่เขาว่ากันว่าจะมาเปลี่ยนชีวิตชาวนาให้สบายขึ้น เห็นนี้ไหมครับ ใช่ มันช่วยทำให้งานผมเสร็จเร็วขึ้นกว่าเดิม มันเจ๋งมาก แต่เดี๋ยวก่อน ราคาค่าตัวหลักแสนแบบนี้มันคุ้มจริงหรอ ซื้อมาแล้วจะคืนทุนตอนไหน หรือจริง ๆ แล้วจ้างเอาคุ้มกว่า คลิปนี้ผมจะพาไปหาคำตอบแบบไม่มีกั๊กกางตัวเลขให้ดูกันชัด ๆ ไปเลยครับ ก่อนอื่น ลืมภาพเครื่องบินบังคับวิทยุที่หลานเล่นไปก่อนเลยนะครับ เพราะเจ้านี่มันคือหุ่นยนต์ครับ ความฉลาดของมันคือ เราไม่ต้องมานั่งบังคับซ้ายขวาตลอดเวลา แค่เราวาดแผนที่แปลงนาลงในมือถือ กดปุ่มเดียว ฟุบ มันบินเองทำงานเองพ่นยาเสร็จบินกลับมาหาเราเอง เหมือนมีสมองกลส่วนตัวเลยแหละครับ และทีเด็ดที่หัวฉีดมือโยกสู้ไม่ได้คือแรงลมจากใบพัดครับ สังเกตดูนะครับ ลมมหาศาลจากใบพัดเนี่ยจะช่วยกดละอองน้ำยาให้ฟุ้งกระจายและมุดลงไปถึงโคนต้น หรือใต้ใบพืช ซึ่งเป็นที่ซ่อนของพวกเพลี้ยและแมลง งานนี้บอกเลยว่ารอดยากครับ อ้าว พูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าคุย มาดูของจริงกันเลยดีกว่า โจทย์วันนี้นาแปลงนี้ ห้า ไร่ ปกติถ้าผมเดินพ่นเองนะ ต้องมีครึ่งวัน เสื้อผ้าเปียกโชกแน่นอน มาดูกันว่าเจ้าโดรนตัวนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ เริ่มครับ ดูความนิ่งของมันนะครับ บินตรงแนว ระยะห่างสม่ำเสมอ ไม่มีคำว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าอู้ เชื่อไหมครับว่าทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีนิด ๆ เอง โอ้โห ผมยังจิบกาแฟไม่หมดแก้วเลย ใช่ มันช่วยทำให้งานผมเสร็จเร็วขึ้นกว่าเดิม มันเจ๋งมาก นี่แหละครับคือความโกงของเทคโนโลยี เอาล่ะครับ สนุกกันพอแล้ว มาคุยเรื่องซีเรียสที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด คือเรื่องเงินครับกำเงินก้อนโตไปซื้อมา เมื่อไหร่จะคืนทุน ผมสรุปให้แบบเกษตรอินดี้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง ถ้าซื้อมาใช้เองคนเดียว ฟังผมดีๆนะครับ ถ้าคุณทำนาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ ผมฟันธงเลยว่าไม่คุ้มครับ เพราะแบตเตอรี่โดรนมันมีอายุการใช้งาน ยิ่งจอดทิ้งไว้นานยิ่งเสื่อมไว ต้นทุนคุณจะจมครับ แต่ข้อที่ สอง ถ้าซื้อมารับจ้างด้วย อันนี้หนังคนละม้วนเลยครับ ค่าจ้างเฉลี่ยตอนนี้ไร่ละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท วันหนึ่งถ้าคุณขยันหน่อย บินได้ ห้าสิบ ไร่ เงินเข้ากระเป๋าวันละ สามพัน สี่พัน บาท ถ้าทำแบบนี้ได้สม่ำเสมอ ไม่เกิน หนึ่ง ปีคืนทุนค่าเครื่องแน่นอนครับ หลังจากนั้นคืองำรอยล้วนๆเลยครับ มันเจ๋งมาก แต่เดี๋ยวก่อนครับ โลกความจริงมันไม่ได้สวยหรูเสมอไป สิ่งที่เซลล์ขายโดรนไม่ค่อยบอกคุณคือ ค่าบำรุงรักษาครับ หัวใจสำคัญคือแบตเตอรี่ครับ ก้อนหนึ่งราคาเป็นหมื่น และมันมีรอบการชาร์จ ถ้าดูแลไม่ดี บวมเร็ว เสื่อมเร็ว เงินทั้งนั้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือห้ามตกเด็ดขาดครับ โดรนเกษตรไม่เหมือนรถยนต์นะครับ ไม่มีประกันชั้นหนึ่งที่เคลมง่าย ถ้าตกทีนึง ค่าซ่อมอะไหล่สะเทือนกระเป๋าแน่นอน เพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุดครับ สรุปนะครับเพื่อนๆ โดรนเกษตรคือเครื่องมือทำกินที่ดีที่สุดในยุคนี้ แต่มันจะกลายเป็นเครื่องผลิตเงิน หรือภาระก้อนโต ก็อยู่ที่ว่าเราซื้อมันไปใช้ให้คุ้มค่าแค่ไหน ถ้ามีที่เยอะหรือรวมกลุ่มกันซื้อ ลุยเลยครับ คุ้มแน่นอน แต่ถ้าทำน้อยๆ จ้างเอาก็สบายตัวดีครับ ไม่ต้องดูแลเอง ใครที่ใช้อยู่หรือกำลังลังเล มีความเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกับผมข้างล่างได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน สำหรับท่านที่ชอบคลิปสาระเกษตรแบบอินดี้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเกษตรอินดี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปบังคับโดรนกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ